สวัสดีค่ะ วันนี้น้องฝ้ายพิมพิลาไชยเดชอีกแล้วนะคะ ตอนนี้ก็เป็นตอนดึกของเราแล้วนะมาดูสกุชชี่ที่พี่เราห่วงกันเลยค่ะ อันนี้เป็นคุณยายนะคะ คุณยายถ่ายให้ เป็นหนูอะค่ะ นี่นะเป็นสกุชชี่ที่พี่ห่วง อันนี้ขนาดรถอันนี้พี่ยังห่วงเลยค่ะ ขนาดจะเอาไปขายพี่ยังไม่ให้ขายเลยค่ะ อันนี้มันสกุชชี่จิ๋วๆทั้งนั้นเลย หนูว่าอันนี้มัน slow ที่สุด แล้วก็มาดูสกุชชี่ คืออันนี้นะ พี่ไม่หวง แต่พี่ไม่ให้เล่น <laughs> แล้วก็ มีอันนี้ อันนี้คือพี่ให้เล่นนะ เพราะว่าดูมันสิแต่ละลูกมันสิข้างหลังสิ ดูอันนี้สิ อันนี้ยิ่งไปใหญ่เลย เสียบได้ด้วย ยายรู้ด้วย นะ ต่อมาก็เป็นพวกของแบบว่าไม่ใช่สกุชชี่นะเป็นตุ๊กตา แล้วก็เป็นเต่าน้อย เป็นสี เป็นสมุด3 อัน แล้วก็เป็นของเล่นแบบนี้นะคะ แล้วก็เป็นกระเป๋าสตางค์นะคะ ของพี่ที่พี่ ไม่ค่อยหวงกับพี่หวงก็มีแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย